เดียวหรือยังไง
สวัสดีค่ะน้องหญิงอยู่วารินชำราบนะคะ จะเดินทางไปอุบลราชธานีค่ะ อันนี้อยู่ถนนกันทรลักษ์นะคะ เราจะตรงไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะไปอุบลราชธานีค่ะนะคะแยกทางหน้าผุนข้างเสเลียวสายนะคะ เพื่อจะเข้า
เมื่อกี้ไม่ได้เข้าโหมดประหยัดไงโหมดปกติ
อุบลค่ะ นี่นะคะ เที่ยวเมืองอุบลราชธานี อันนี้วารินชำราบแล้วค่ะเด้อนี่ค่ะ
ไม่เลี้ยว
เรื่องของพี่ค่ะ น้องหญิงจะพาพี่พลเลี้ยวซ้ายนะคะ แล้วก็ตรงไปอุบลราชธานีค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นก็ตรงไปเรื่อยๆ แล้วก็จะไปเลี้ยวซ้าย เข้าเมืองอุบลนะคะ สถานีรถไฟไปทางหน้านะคะ ตามไปอย่างนี้คือสถานีรถไฟแล้วก็จะเลี้ยวขวานะคะ เพื่อที่จะเขาเป็นรถเดินทางเดียวนะ เพราะว่ามันจะเป็นแยกเขาเมืองอุบลค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่ออกกำลังกายเมืองแต่ละเด็กหน่อยเอาก็ไม่ง่ายมั้งหรืออะไรอ่ะ เนี่ย ที่ออกกำลังกายนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นไฟแดง อันนี้ก็จะเป็นดับเพลิงวารินชำราบค่ะ
นี่นกเมื่อคืนมันจอดแล้วนกมาขี้ไงไม่รู้เนี่ย
ตรงไหนล่ะ
รอยขี้นก
เอาไม่เช็ด
แล้วมัน
อันนี้ตรงไปนะคะ เลี้ยวซ้ายไปสถานีรถไฟอุบลราชธานีนะคะ
ตอนเช้ามีอาหารเช้าด้วย เดี๋ยวดูหน้างานกันไป
นี่นะคะ น้องหญิงจะขับรถเข้าเมืองนะคะ นี่ก็จะเป็นดูโฮม ดูโฮมสำนักงานใหญ่ จังหวัดอุบลราชธานีเดนวารินนะคะ นี่ฝั่งขวามือก็จะเป็นยังสงวน มาดูซิดูโฮมก็จะเปิดสาขาไหนบ้าง เขาจะติดป้ายตรงนี้นะคะอ้าวไม่มีเขาไม่ได้เขียน เขาไม่ได้เขียนว่าเปิดสาขาไหนเพิ่ม แต่ว่าที่นี่ใหญ่มาก ใหญ่ผุดๆไปเลย ตรงไปนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถนครชัยแอร์เก่านะ สมัยเก่านะก็จะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวนี้เขาย้ายไปตรงเนี่ยตรงเนี้ย ตอนนี้เขาย้ายไปแล้ว
บนก็จะมีแถวนี้เคยนอนไหมที่ลงไปข้างใน
ไม่เคยนอนจ้า
ใครพานอนวะนอนเข้าไปในเนี่ยมีโรงแรม
เห็นไหมตรงไปค่ะ
เป็นดักกีกัน
อันนี้ก็จะเป็นสะพานเสรีประชาธิปไตยนะคะ ที่จะเข้าตัวเมืองอุบลราชธานีค่ะนี่เอาจากนี้ก็คือตัวเมืองอุบลราชธานีแล้วนะคะถ่ายบรรยากาศให้ดูจ้ามาดูบรรยากาศเนี่ย ระหว่างวันนี่แม่น้ำมูล นี่นะคะ น้องหญิงถ่ายบรรยากาศแม่น้ำมูลให้ดูจ้า ว้าว แม่น้ำมูลน้ำลดลงเยอะมาก อันนี้ไม่รู้พี่พลต้องการอะไร
เครื่องบิน
อิ่มอะไร
เครื่องบินที่บินอยู่
อ้าวไหนว้ายเครื่องบิน เครื่องบิน ดิฉันเห็นเครื่องบิน โอ้โห
ต้องไปเทพป่ะ
ตื่นเต้นมากเลย เครื่องบินขึ้น เสียดาย ไม่ได้ไปเจอตรงเครื่องบินขึ้นพอดี
ชี้ตอนแรกตั้งแต่หลังป้ายมาถึงหน้าป้ายยังไม่เห็นที่มันโผล่อยู่
นึกว่าให้ดูรถมอเตอร์ไซค์เหยียบกะ
ชี้ไปไม่ได้แต่ไม่ได้ไปดูปลายนิ้ว
ตรงไปนะคะ เปิดไฟได้แล้วนะจ๊ะ อันนี้ตลาดใหญ่จ้า เราจะขับรถตรงไปเรื่อยๆเราต้องไปหาอะไรทานก่อนนะคะพี่พลค่ะ ก่อนที่จะเข้าซื้อของเข้าไปกินในห้องได้เลยจ้ะ
มีอะไรกินบ้างทีนี้
เพราะว่าที่นู่นมันไม่มีที่กินแล้วนะ
เอาไม่ได้พาไปกินเบียร์กินเหล้าบ้างเลยเหรอเนี่ย
โอ้พี่อย่าไปกินพี่กินสิ
กินเบียร์เพียบมือเลยไม่มี
พี่กินพี่ก็ไปกินสิคะ
มาถึงสาวอุบลแล้วอุบลสาวอุบลเขาก็คิดถึงนะสาวอุบล
ว่าพี่ก็ไป เอาอันนี้คลินิกอะไรเนี่ย แต่ก่อนไปโรงพยาบาลไม่ใช่เหรอตรงเนี้ย
อันนี้ก็เป็น
ใบรับรองโอ้ใช่โรงพยาบาลจริงๆด้วย
เป็นอะไร
โรงพยาบาล
นี่ดูจากยาวแต่แรกก็นึกว่าสัญญกรรม
เป็นโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เขาทำสวยแล้วนะ อ๋อ นี่เหรอ แต่มันมีข้อเสียที่ไม่มีที่จอดรถ แต่ว่าที่จอดรถก็อาจจะอยู่ข้างหลัง
วายรถอะไรเนี่ยดูดิ
อะไรคะ
4x4
โอ้โห รถอะไรใหญ่มากไฮรัสเหรอ ล้อใหญ่เอง ล้อใหญ่หรือเปล่า น่าจะเป็นล้อใหญ่ โอ้โห โอ้โห พี่พอล ล้อรถอะไรใหญ่จัง ไฟเขียวค่ะ ขนาดเป็นธงสีเมืองนะคะ ข้างหน้าคือทุ่งสีเมืองอุบลราชธานีค่ะ นี่ค่ะ น้องหญิงขับรถมาให้เมืองนะคะ นี่ โอ้โห รถคันนี้ล้อใหญ่มาก แต่ว่าขี่น่าจะเหนื่อยนะ มันเหนื่อยเพราะมันหยิกมันแข็ง อันนี้จะเป็น ศาลหลักเมืองนะคะ นี่ฝั่งขวามือจะเป็นศาลหลักเมืองอุบลราชธานีค่ะ อันนี้วัด อุบลวราราม นี่คือวัดนี้นะคะ ไทยเมืองค่ะ ติดไฟแดงค่ะ ปกติมันจะมีทางลัดไปนะ แต่น้องหญิงไม่ลัดนะวันนี้เพราะว่ามีคนขับรถให้ น้องหญิงสี่ขี่รถพาเข้าเมืองไปเลยจ้ะ <laughs> เพราะว่าจะพาเพื่อนๆชมเมืองอุบลราชธานี วัดนาเยียวิทยา โรงเรียนวัดนาเยียนะคะ ไฟเขียวแล้วนะคะ นี่ อันนี้ไฟคงไฟเขียว
ไปเกี่ยวรถไฟเลยเนี่ย
ไฟเขียวหยุดหยุดแล้วก็ไปเถอะเราอยู่ตรงนี้ เราน่าจะเป็นคันแรกนะคะ ไฟเขียว อันนี้จะเป็น เนี่ยศูนย์ราชการค่ะเขาย้ายไปอยู่ข้างนอกมาแล้ว ปกติหามีงานถุงสีเมือง งานกษัตริย์จะจัดนี่เดี๋ยวนี้เขาไปจัดข้างนอกนะคะเขาไม่ได้จัดตรงนี้แล้วนะเขาจัดข้างนอกอันนี้จะเป็นทุ่งสีเมืองนะคะ
นี่ของเราเขียวป่ะ
ไม่นี่ไง ของเรายังไม่ได้เขียวค่ะ อันนี้เป็นถนน สวยค่ะ อันนี้เขาจะมาจัดกิจกรรมเข้าพรรษาอยู่ตรงนี้ แต่ว่าหันนั้นงานกาศาสตร์เนี่ยจะอยู่ทางนอกทางไปยโสธรค่ะ อันนี้ก็จะเป็นศาลหลักเมืองเก่านะคะนี่ รถก็จะติดนักนิดหน่อยนะคะ อุบลเมืองใหญ่ ไทยเมืองบรรยากาศค่ะ รถก็ขยับไปเรื่อยๆนะคะ ขยับไปเรื่อยๆค่ะก็จะถึง โอ้เขาทำถนนมันก็เลยรถติด นี่เขาทำอะไรก็ไม่รู้กำแพงที่สวยนี่นะคะ ศาลากลางหลังเก่า อันนี้เขาย้ายไปยุ่งหมดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นสำนักงานนะสำนักงานนี่เขากับโบหูนะคะที่ว่าการอำเภอก็อยู่นี่มั้ง อันนี้ก็จะเป็นต้นเทียนพรรษาเนี่ยค่ะ ต้นเทียนพรรษาที่ไม่ละลายเพราะใช้ปูนนะคะ ปูนปั้นค่ะ ขับรถตรงไปค่ะ
เดี๋ยวดูน้อง
ขับรถตรงไปเรื่อยๆนะคะ
เพื่ออยู่ไปธุระข้างนอกไปธุระต่างจังหวัด
อันนี้ตัวเมืองนะคะนี่ค่ะ นี่อันนี้ตลาดก็มอศูนย์นะคะ
เอามาดูแลปู่ย่าตาทวด
อันนี้โรงแรมหรืออะไรไม่รู้อุ้ยสวยจัง อุ้ยตัวนี้ถิงถิงอุ้ยเฮ้ย เราไม่เข้ามาในเมืองนานแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นนิดนึงนะคะ ต้นไม้นี่ใหญ่มาก ชอบมากเลยใหญ่แต่ว่าถ้าโดนฝนมันจะโคลนหรือเปล่าไม่รู้ เนี่ยใหญ่จริงนะคะ เอาเร็วๆไฟเขียวอะค่ะ
เอา
โอ้โห ถ้าไม่พูดเนี่ยก็มัวแต่ฟังน้องหญิงพูด หัวหน้าดิฉันก็
เดี๋ยวมันรีบเดี๋ยวมันถึงเร็วมันก็ไม่ติดไฟแดงอะสิมาเร็วแทนที่จะได้ขับช้าๆ
ไฟแดงต้องเยอะค่ะ อุบลราชธานีไฟแดงขึ้นชื่อค่ะ
จะได้ติดไฟแดง ถึงเราไม่เห็นโต้รุ่งตรงไปโต้รุ่งตรงไหนแถววอคอเหรอ
ตัวลุงอยู่ไหน
จะไปซื้อ จะไปแถวโต้รุ่งไหนบิ๊กซีเหรอ
ไม่
นี่โรงแรมอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลย
โรงแรมอยู่นู่น ทางไปอำนาจนู่น ทางไปมโนรม
ไอ้เคยกินต้มแซ่บตรงนั้นมันย้ายไปอยู่ไหนก็ไม่รู้นะอดเลย
ตรงไหนอ่ะ เอาร้านนั้นเหรอไม่
ที่ ที่ตรงหน้าทางเข้าราชภัฏอ่ะ
โอ้ยไกลไปจ้ะ
หายไปอดเลย อร่อยมากเลยอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวบ้านเพื่อน
ต้มปลาช่อชมวงโอ้ย
โอ้ตาย
สุดยอด
น่ากินค่ะพี่พลค่ะ ซื้อของไปกินในห้องดีกว่า
ขนมปังไปเรากินข้าวซะกับกินข้าวไปแล้วหนึ่งจาน
ตรงไปนะคะ ไม่ต้องเลี้ยวไหนนะคะคุณพี่ เครื่องบินจะมาตอนไหนเนี่ย
ไม่มาแล้วเมื่อกี้เรียกมาคันสุดท้าย
อ้าวบ้าแล้วก็มี 2 ทุ่ม
เที่ยวสุดท้ายเย็น มองไม่เห็นแล้วจ้า
เห็นไฟกระพริบก็ดีใจแล้ว ระวังนะ อันนี้ถนนชยางกูลนะคะ ถนนชยางกูลเริ่มที่อุบลไปจดที่หนองคายจ้า ไปจุดที่หนองคายนะคะ ไปสนามบินก็เลี้ยวขวา เอ้ยไม่ใช่ข้างหน้านี้ เลี้ยวขวา
หญิงก็ฟังผมพูดไปผมก็พูดไปเรื่อยเปื่อยพูดไปทีละ step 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 เฮียแม่งก็เปิดฟัง
อันนี้นะคะจะเป็นปั๊มปตท.ที่อยู่กลางเมืองค่ะ นี่ ปั๊มปตท.ที่อยู่กลางเมืองนะคะจากนั้นเราก็ตรงไปเรื่อยๆค่ะ ยังอยู่ถนนชยางกูลอยู่นะคะ อุบลราชธานี ไฟเขียวแล้วนะจ๊ะ
โอ้ยตายแล้วไฟเขียวทำไงโอ้ยตื่นเต้น
อ้ายพี่พ ล
ตื่นเต้น
อันนี้ถนนไหน ระวังรถเลี้ยวนะคะ
เต้นครับ
ระวัง
ตบเลยดีมากรู้มั่งดิรถใครมา
เอาเขาเข้าบ้านเขาจ้า
ก็แค่นั้นแหละ
อันนี้ตลาดนี้เคยมีแล้วปิดไปแล้ว ตลาดเนี่ย วันนี้มีคนมาเช่า
เป็นห้างใช่ไหมที่ว่าอะไรใช่ไหม
โรบินสัน อุบลราชธานี
เป็นโรบินสันเหรอ
โรบินสันที่เป็นแฟรนไชส์มากกว่า
มีโรบินสันแฟรนไชส์ด้วยเหรอ
มีสิ
ไม่เคยได้ยิน
ก็เจ้าของเหมือนลักษณะ ของ ลืมชื่อละ จันทบุรีอ่ะ ขนาดเซเว่นยังมีแฟรนไชส์เลยภาษาอะไรกับโรบินสัน นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่น เซเว่นนี่เป็นยิ่งยงนะคะ ถ้าเซเว่นซีพีก็จะเป็นของปตท.
อยู่แบบเพิ่ม
ค่ะอันนี้ตลาด6เนี่ยตลาด6ดิฉันพาโรงแรมดีเจนตรงนี้ เคยมานอนค่ะ ดิฉันเคยมานอนตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นธนาคาร TTB ค่ะ TTB ไทยนะคะ แล้วก็เราก็ตรงไปเรื่อยๆค่ะ นี่ ก็ทำอะไรเนี่ย อ๋อ ก็ซ่อมบำรุง
อ๋อ
พี่พลก็ไม่ไปสักที
ส้มตำ
รถเขาก็รอพี่พลหนูก็ไม่เข้าใจ
อ๋อผมยังกินไม่อิ่ม
นี่นี่ นี่ นี่
อะไรเราอะไรนี่ไม่ได้เป็นหนี้ด้วยเลย
นี่ นี่
อะไรเราไม่ได้เป็นหนี้หน่อย
<laughs> ตรงไปนะคะ
ตรงชนนั่นนี่เนี่ย มันไส้ชนขี้แตกขี้แตน
มันจะมีตรงราชภัฏก็มีเขาขายของเยอะอยู่นะ
มี
ระวัง
ก็เลยให้ไปซื้อไหนละชวนไปเนี่ย ไปราชภัฏใช่ไหมเลี้ยวซ้ายแล้ว
เออ แล้วก็ได้ไปหาซื้อห่อนี่ดิ แถวนี้เยอะ ห่อแล้วก็ไปยูเทิร์นกลับไปเลย
แล้วจะมีขายอาหารตามสั่ง อาหารตามสั่ง
ก็ยังมีเราก็หาที่จอดนะคะ
กะเพราเนื้อ
อันนี้ราชภัฏ
โอ้สั่งตู้เสื้อผ้ามาบานเลย
ไหน
เนี่ยของ PO ที่2เมื่อกี้ PO แรกแล้วนี่ PO 2ของ
นี่หาที่จอดหาที่จอดจ้า
สุพรรณ โอ้อย่างละหนึ่งไม่เยอะอ๋อตรงนี้เหรอ
เออ มันมีร้านขายด้วยป่ะ เหมือนร้านเนี่ย นิดเดียวเองอ่ะ
ไม่ค่อยมีคนดูดิ
ก็ซื้อไปข้าวกล่องไปกินก็แค่นั้นเอาอะไร หนูไม่ลงมาแล้วนะ
อ๋อไหนเข้ากล่องอยู่ไหนไม่ดู
มันมีอยู่แล้วร้านนะ
เนี่ยปิดเนี่ยตามสั่งปิดด้วยปิดไม่ปิดด้วยผมจอดตรงนี้นะ
มันจอดได้เหรอ
จอดได้เนี่ยเขา
ตำรวจ
ก็ให้เขาเขียนใบสั่งมาเลย บอก
ถ้าก็แล้วแต่พี่ไปทางหน้าก็ได้มั้ง
ชนเลยได้ป่ะ
ตำรวจเขาเรียกกันเหรอเขาเรียกไปเถอะไปเถอะ อย่านะคะ เขามาจับใคร
เอา เขาจะมาเก็บเงินเลย
เฮ้ยเขามาจับ ตู้นี้เหรอ เขามาจัดการตู้นี้แน่ๆเลย เฮ้ยพี่พล ตู้เกม เราต้องรีบลงรถไปทำคอนเทนต์นะ
จ้ะไป
จอดทางหน้านะ มีไหม
บอกว่า นี่ครับจับผู้หญิงคนนี้ครับ เป็นอินฟลูเอนเซอร์
<laughs> อินฟู
อินฟูเถื่อนครับ
<laughs> ไม่จอด
จอดไม่ได้ข้างหน้านู่นเลยไกลหน่อยเนี่ย
โอ้ยเดินได้ค่ะพี่พลค่ะ
เขาจะ
อันนี้ราชภัฏอุบลราชธานีนะหมอราชภัฏค่ะ
อินฟูเถื่อนครับ
จอดไปเถอะ
ไม่มีบัตรใบอนุญาตอินฟู
มันต้องสอบด้วยเหรอ จะเป็นอินฟูมันต้องสอบด้วยเหรอ
ก็ผมอยากจับ
นี่นะคะน้องหญิงอยู่เดินมาซื้อของที่จะไปกินข้าว และหลังจากนั้นเราก็จะ อยู่แถวราชภัฏค่ะร่วมคำราชภัฏนะคะ ดูจ้า โลโอ เอาสอง อันนี้ ใส่เหรอ เอาเต็มแก้วเหรอ ไม่ใส่กล่อง นี่หนูไม่เอา เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ด้วย ใส่ เออจ้ะพอแค่นั้นแหละ เดี๋ยวมาเอานะจ๊ะ เราก็ ข้าวขาหมู สั่งไอ้นนสั่งอะไร อาหารตามสั่งเหรอ เอาปู ตำปูปลาร้าใส่ ไม่ใส่ เห็นอยู่จ้ะ เดี๋ยวเราจะมาตำปูปลาร้า น้องหญิงก็จะมาซื้อกับข้าวตรงนี้นะคะ จะไปกินที่ห้องค่ะ แล้วเราก็เดินตรงไปนะคะ เดินตรงไปเรื่อยๆค่ะ ก็ แอบถ่ายเอาไปไหนล่ะ นี่ไง นี่ไง นี่ไงศัตรูดิฉันอยู่เนี่ย ข้างหลังเนี่ย ชอบว่าดิฉันตลอดเวลาเลยดิฉันก็ไม่เข้าใจ หัวหน้าคนนี้เขาชอบว่าดิฉันมากเลยค่ะ ลงไม่ลงรอยกันสักทีค่ะ ดิฉันก็เบื่อมากเลยวันไหนรถดิฉันจะเสร็จเดี๋ยวฉันจะได้มาคนเดียว ไปทางไหนเป็นราชภัฏอุบลราชธานีค่ะ เนี่ย ขึ้นรถก่อน พี่พลค่ะ
ก็ยังไงวะ
เมื่อสักครู่ตำรวจคนนั้นหล่อมาก
เป็นเหมือนไอ้ หรือ
พี่พลไม่หล่อเหรอ
เหมือนไอ้ตูน
ผู้หญิงเขาก็สวย
ผมก็ลองมองผ้าม่านนึกได้แล้วมันไม่มีมันต้องมีโมบายโค้งๆแล้วก็มีผู้
พูดเรื่องอะไรนี้
เนี่ยม่านที่มันชอบทำก็ทำง่ายๆไงมันก็เลยเอ๊ะทรงมันแปลกๆมันต้องมีโมบายแบบห้อยๆโค้งๆครึ่งพระจันทร์
โอ้ย
ครึ่งพระจันทร์จำได้ไหม
จ้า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 
เออ
เอาไว้นี่แหละเหยียบกระชังเธอ
มันไม่มี มันไม่มีแบบครึ่งพระจันทร์
อะ ไปค่ะพี่พลจะตรงไปก็ได้นะคะ หรือจะเอายูเทิร์นกลับก็ได้ แต่ว่ายูเทิร์นกลับ ไฟแดงอาจจะเยอะหน่อย เอ๊ะยูเทิร์นกลับก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่อยู่อะไปงุ้นได้ไหมล่ะ
เอาไปข้างนอกใช่ไหมโอเค
อ่ะก็ผมไม่รู้ไปไหน
ไปได้หมดสองทาง เปิดไฟด้วย
อยากปิดนะ
ไปได้ทั้งสองทางนะคะพี่พลเอ้ย ระวังนะคะ ซอยนี้เป็นซอยอันตรายมากนะคะ นี่ค่ะ หัวหน้าเดี๋ยวฉันมาเปิดไฟนะคะประหยัดไฟแบบสุดๆเลยจ้า เราก็จะออกวงเวียนนี้ไปนะจ๊ะ
รถผมก็เปิดไฟหมดแล้วเปิดไฟตั้งแต่ตอนจอดแล้ว
เพื่อ อันนี้อะไรเนี่ย มันมืดดีเนาะ มองไม่เห็นระวังนะ เราจะเอาไปใส่เรื่องเมืองกันต่อนะคะไม่เข้าในเมืองจ้าเพราะว่าไฟแดงมันหลายค่ะ เพราะว่าจุดมุ่งหมายของเราอยู่ที่ฝั่งโน้นของเมืองนะคะ
ยังไม่รู้ว่า
อันนี้ CK Park ค่ะที่เขาเจ๊งไปแล้ว เนี่ยเขาเจ๊งไปแล้ว CK Park
เครื่องเขียน
พี่พลซื้ออะไรมากิน
กะเพราไก่กะเพราเนื้อ
ทำไมกินเยอะจัง
ก็จะกินกะเพราไก่ไอเนื้อแล้วมันไม่มีก็เลยไปเห็นกะเพราไก่
อ้าวนั่นไงเราก็มาเห็นกะเพราเนื้อทีเนี้ย
ก็เลยสั่งเลย
<laughs> ฉันก็ว่าละดิฉันซื้อไข่เจียว
ก็100 อ่ะสองกล่องก็100อ่ะถูกจะตาย
ดิฉันซื้อแต่ว่าคนน้อยเนาะ มันไม่ค่อยมีคน
เขาก็ทำ
เขาไปกินที่ไหนบ้างก็ไม่รู้
เขาก็ทำกับข้าวอยู่บ้านดิมากินทำไมเปลืองอ่ะ ค่าของชีพแค่วันละได้วันละ400ซื้อกับข้าวคนเดียวก็100จะกินได้ไง
แต่ตรงซูนีนะของกินเยอะมากเลยนะซูนีทาวเวอร์ แต่มัน
นี่อันนี้อยู่เส้นไหนเนี่ยโรงแรม
อันนี้ โรงแรมเหรอ
ยังไม่รู้โรงแรมอยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่นู่น
ฮะ นู่น
สายไปอำนาจเจริญบกสเลยบกสไปทางสนามบินเลยสนามบินไป
อ๋อ ใกล้ๆแหล่งโลกีตรงนี้
น้องโลกีตาลาไปค่ะ ถ้าไม่ไปเดี๋ยวฉันจะลงค่ะ
ได้มากเดี๋ยวผมเปิดประตูให้เดี๋ยวนี้เลย
ออกไปข้างนอกเลยนะคะ อุ่นออกทางซ้ายถนนแจ้งสนิทไปเลยจ้ะอันนี้เขาจะเริ่มต้นถนนแจ้งสนิทนะคะ แจ้งสนิทอุ้ยเอ้ย
ไม่เป็นไรสมหญิงอยู่ด้านนู้นเอาเปิดประตูไปหาเลย
แจ้งสนิทเนี่ยจะถึงบ้านไผ่นะคะคุณพี่ อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะคะถนนแจ้งสนิท น้องหญิงถ่ายวิดีโอเมืองอุบลราชธานีให้ดูจ้ะ อันนี้จะเป็นราชภัฏเหมือนกันค่ะฝั่งนู้นก็เป็นราชภัฏค่ะราชภัฏก็มีหลายฝั่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตึกวัฒนธรรมนะคะราคาอยู่ที่800-900นะคะเนี่ย โรงแรมที่นี่นะคะ800 ถึง 900
มองไม่เห็นนะมองนี่เห็นชัด
แล้วเราก็ตรงไปฝั่งนี้ก็จะเป็นราชภัฏนะคะดิฉันเรียนที่นี่ค่ะ นี่ราชภัฏอุบลราชธานีมหาราชภัฏ นะคะ ตรงไปค่ะเดี๋ยวจะพาพี่พลไปโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์ค่ะไปรับยา
เฮ้ยเหมือนอากาศข้างนอกเย็นเมื่อกี้เดินมาใช่
มันจะเริ่มเย็นดีนะเสื้อแขนยาวมาด้วย
นี่ไง มือแข็งเลยอะ มือแข็งเลยอะ ดีนะ
ตรงไปนะคะ
ว้าว
นี่ฝั่งตรงไฟแดงนี่ฝั่งขวามือเป็นโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์จะบอกว่าที่พักแถวนี้เยอะมากเลยนะ
ใช่ก็พักเมื่อก่อนก็พักตรงนี้แหละ
หนูก็ลืมบอกเพราะพรุ่งนี้เราจะไปท่านทุ่งเสงอยู่
ก็สองสามที่
<laughs> เราก็ข้ามฟากมาเลยเนี่ยไกลอีก ขอโทษทีนะพี่พล
จ้ะอะไรก็ลืม
พอดีน้องหญิงอยากจะนั่งรถชมเมืองค่ะ
เออ น้องหญิงอย่าลืมเวลาไปก็ไปหาหมอก็ซื้อยาให้ตัวเองด้วยนะ อ๋อเพิ่มอีกชุดหนึ่งสำหรับหนูเองค่ะหนูก็ลืมอ่ะหนูลืมอ่ะ
ไม่เกี่ยวค่ะ ดิฉันตั้งใจที่จะให้พี่พลขี่รถอ้อมเมืองดิฉันได้ถ่ายคลิป <laughs> ดิฉันฉลาด
ผมเข้าใจอยู่ เลยต้องหาจัดยาให้คุณ
ไฟเขียวฝั่งนี้นะคะ พี่พลสามารถไปรับยาที่โรงพยาบาลนี้ได้ศรีมหาโพธิ์จากอุบลราชธานี
ใช้ชื่อเดียวกันอีกเหรอ
บ้าโรงพยาบาล
สีมาโพธิ์เหรอ
คน
สีมาโพธิ์
โรคจิตไง
อ๋อนี่มาลงมาโรคจิตอ่ะ
โรงพยาบาลคนที่จิตเวช
จิตเวชเหรอ ทำไมทำซะสวยเลยอ่ะ
โรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์จ้า หรือศรีธัญ
เนี่ยที่เคยกินตรงเนี้ย
ถ้ากรุงเทพก็ศรีธัญญา
เนี่ยหายไปเลยเสียดาย
โอ้ย
ต้มแซ่บ
เขาก็ต้องไปที่อื่นบ้างปะอาจจะหมดสัญญาเช่าหรือเปล่า
หาย
อันนี้จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของคนอุบลนะเซฟแลนด์นะคะ เนี่ยเซฟแลนด์ค่ะ ดิฉันชอบเข้ามากสมัยก่อน
เนี่ยต้มแซ่บผมหายไปเลย
นี่เขาก็เปิดอยู่ในก๋วยเตี๋ยวโบราณโอชา
เกมเปลี่ยนแต่ต้มแซ่บเปลี่ยน
นี่ดิฉันมาเคยมาที่นี่ประจำแต่ก่อน แซ่บแลนด์แซ่บแลนด์ นะคะอันนี้จะเป็นปตท.เก่านะรถยุงสงวนน่ะชอบมาจอดเติมน้ำมันตรงนี้ที่จะไปหนองคายอะค่ะสงวนวงไม่ใช่ยงสงวนสงวนวงค่ะ เนี่ยรถตู้เขา ตรงไปนะคะเราก็จะ ไปอันนี้คือแสงสนนแจ้งสนิทจะไปยโสธรเดี๋ยวไม่กี่วันเราจะถึงยโสธรแล้วนะคะ ถ่ายให้ดูค่ะ ตรงไปเรื่อยๆอากาศเปลี่ยนแปลงไปหัวหน้าดิฉันก็ อาจจะเป็นบ้าไปนิดนึงค่ะ
นี่ก็มีตรงนี้มี เพื่อชีวิตแล้วผมเข้าไปพักในซอยเลยเวลาเที่ยวเสร็จที่ในซอยเลย
จ้าจ้า
จำได้
นี่ไงโฮมวัน โฮมวันอุบลราชธานีสำนักงานใหญ่
ผมไปชอบพักเส้นนี้เพราะอันนี้เยอะแต่พอมาไอ้ตูนพาไปพักข้างนอก พาไปพักข้างนอก
โฮมวันอ๋อ
ใกล้ คอกเทงเล้า เขาเทงล็อก
ออกขวาไปทางโน้นนะวงเวียนนะ อันนี้ก็จะโอ๊ย รถเขาไม่ดีหรือกล้องเราไม่ดีไม่เลย ตรงไปนะคะ ไก่ค้าข้าว ถ่ายรูปบรรยากาศเมืองอุบลให้เพื่อนๆดูจ้ะ
นะเจนบรรจบ
ขนาดกันนี้เราก็ยังติดนะ
ว้าวที่บ้านมีคันหนึ่งยังไม่ได้ซ่อมเลย
อะไรอะ
มอไซค์นั่นน่ะรุ่นนั้นน่ะรุ่น90 cc
หลังจากนั้นเราก็ยูเทิร์นจะออกสายไปหนีไปศรีสะเกษนะคะ แล้วก็ไปเซ็นทรัล
อันนี้เป็นโน่นนะเป็นโน่นนะเป็นโน่นใช่ไหม
อุบลราชธานี นู่นขวาสิ
ฮะ ขวาเหรอ
วนออกขวานู่นไปทางบขส.นู่น อันนี้เขาจะไปยโสธรนะคะ
แล้วตรงแก้มนี้ไว้ทำไมอ่ะ แก้มตรงนี้เอาไว้ทำไม มีโบโบเงี้ย ไว้เวลารถเสีย
อันนี้ตะวันแดงค่ะ ตรงไปนะคะ เราก็จะลอดใต้สะพานไปเลยนะจ๊ะ โอ้ยพี่พร เริ่มโมโหแล้วนะ
ขาดสมาธิ
ดิฉันจะไม่ตัดเอาเลยฉันจะเราว่าพี่พลในคลิปนี่แหละจ้ะให้เพื่อนดูว่าหัวหน้าดิฉันเนี่ย ชอบกวนมากเลย เข้าเลนกลางนะจ๊ะเพื่อที่จะลอดใต้สะพานจ้า
เล่นนี่เหรอ
ดูรถด้วยก่อนจะเลี้ยวนะ ไม่ดูอะไรเลย นะจ๊ะเราจะไปเส้นนี้ค่ะนี่จะต้องสิงเจ้าหนึ่ง นี่เขาไปเปิดร้านนี่แหละตอนร้านนะเขาบอก โอ้ย
ขายดีไหมจ้าร้านนี้
ไม่ได้เคยเข้า ตรงไปจ้า
ตอนนี้ใครเฝ้าอยู่
อันนี้จะเป็นแมคโครนะคะ
แล้วใครเฝ้าอยู่สาขานี้
คุณกรอบก็อยู่ ตรงไปนะคะ ตรงไปแล้วก็จะเป็นลอดใต้สะพาน แล้วก็ไปแยกมโนลมแล้วก็มโนลมนะคะแล้วก็เราก็ไปแยก นนอะไรนะลืมเขาเรียกนน จำไม่ได้ละ เราก็จะถึงที่พักของเรานะคะ อันนี้น้องหญิงถ่ายบรรยากาศเมืองอุบลราชธานีเมืองค่ะ พี่ปูนวังสาหารตรงไปนะคะ นี่ค่ะแล้วเราจะลอดลงไปใต้สะพานอีกรอบหนึ่งเมื่อสักครู่เราขึ้นตอนนี้เราจะลอดแล้วนะคะ นี่ค่ะลง แล้วพี่ปูนก็จะถามว่าเอาตรงกลางไว้ทำไม ฉันก็ไม่รู้จะตอบยังไงฉันก็ไม่มีคำตอบให้นะคะ
อยากคำตอบที่ไหน
หาเองค่ะ เอาไว้พักน้ำหรือเปล่า เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตรงกลางโลกเหมือนกันนะคะเนี่ย เขาน่าจะเอาไว้เดี๋ยวนะ ไม่รู้เหมือนกันอ๋อเอาไม่รถเสียก็ไม่ใช่รถเสียก็เข้าไม่ได้ นี่นะคะ
เขาจะใส่เสาไฟฟ้าเปล่า
ทางลงทางลอยไม่เกี่ยวจ้ะก็ทำมานานแล้วถนนเนี่ย นี่ ตรงไปนะคะเดี๋ยวเราก็จะถึงที่พักของเราแล้วน้องหญิงขออนุญาตจบคลิปรีวิวเมืองอุบลเพียงแค่นี้นะจ๊ะ ถ่ายไปเลยค่ะอุบลราชธานีสวัสดี